สวัสดีค่ะ FC สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะป้าแสงกสิมาทักทายกับ FC และกับเพื่อนๆเนาะค่ะ ช่วงเที่ยงๆค่ะ ค่ะสำหรับที่ผ่านมาเนาะค่ะป้าแสงก็ได้ไปติดตามนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางของวันที่ 16 ตุลาคมค่ะที่จะถึงนะคะ FC มื้อนี้นะคะป้าแสงกสินำเสนอเนาะค่ะแนวทางที่ได้ไปติดตามมาเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังแพ็กงานอยู่ค่ะ ยังทำงานอยู่ค่ะมื้อนี้บ่ได้ออกไปหาแนวทางแต่ว่าเฮาก็มีแนวทางมาแบ่งปันกับ FC เด้อค่ะกำลังอยู่ที่ร้านขายเนื้อค่ะมื้อนี้ขายเนื้อนะคะก็สิมีลูกค้าเข้ามาซื้อเนื้อนำเด้อค่ะ FC
มาให้แม่100ครับ
เนื้อ100ค่ะ เนื้อก็เพิ่งมาจ้ะแม่นเพิ่นมาขายมาชุดก้อยนะคะ
อืม
วันนี้มีตัวมักในใจบ่เนาะ
ฮะ
วันนี้มีตัวมักในใจอยู่บ่
เลข
จ้า
มันมีวันที่เท่าไหร่เนาะ
นะ
วันที่เท่าไหร่ก่อนมัน ผมหอมใช่ไหม
หอมมากแล้วค่ะจ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่บอกวันที่12
บ่ได้เบิ่งไปลินกัน TikTok ก็บ่ค่อยเป็นเตอร์ก็ลินเบิดมื้อเบิดคืน
110 บาทค่ะขายประจำที่ซื้อโค้ง
บางคนลินฮอดเลขลาวตลอด
แต่ยาเป็นปากกา
คือไปจักกับฝ่ายที่อยู่ลาวไป
ค่ะ FC สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ที่ป้าแสงได้ไปติดตามมาเด้อค่ะ FC งวดที่แล้วเนาะค่ะวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นเข่านะคะ จะเป็นแนวทางของเจลังค่ะ คนแรกนะคะ เจลังเพิ่นเข่า78ค่ะ FC วันที่ 16 นี่แอดไปติดตามมาแล้วจ้า ตัวเลขที่ได้เนาะค่ะ ถ้าท่านที่เขาไปรับชมคลิปก็สิเห็นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแอดปล่อยงานไปแล้วนะคะ ปล่อยข้อมูลไปแล้ว จะเป็น6โตวด้วยค่ะ เจลังเพิ่นให้887นะคะ827 887 827ถ้า3ตัวนะคะเพิ่นจะให้เป็น827แล้วก็2ตัวนะคะ เจลังบอกว่า7และ8ยังอยู่นะคะ2ตัวเจลังให้8778ค่ะ FC ค่ะ สำหรับ แนวทางต่อไปนะคะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะสายวิ่งจะเป็น ของพ่อถนอมค่ะ วันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ พ่อถนอมให้วิ่ง8กับ1ค่ะ เข่า8นะคะ FC ค่ะ เข่า8ที่นี่ วันที่16ที่จะถึงนี่นะคะพ่อถนอมเพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะ FC เพิ่นให้มาแล้วนะคะแอดได้ไปติดตามมาแล้ว พ่อให้นะคะ เป็น9กับ6จ้า9กับ6สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่ง9กับ6นะคะ จับคู่พ่อให้นะคะ9669นะคะ แนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ วันที่16ตุลาคม สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันแนวทางกันค่ะ FC ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางที่ ต่อไปนะคะจะเป็นของ ปู่ไร้นามนะคะปู่ไร้นามครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วงวดวันที่1 77ตัวเดียวนะคะของปู่ไร้นามเข้านะคะ FC ค่ะ สำหรับวันที่16นี้ปู่ให้มาแล้วนะคะ ปู่ให้มาแล้ว318นะคะ318ก็ตัดเล่นไปกลับเอานะคะ FC อันนี้ของปู่ไร้นามนะคะ แอดได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะคะตัวเนี้ย ค่ะแนวทางต่อไปนะคะจะเป็นของ ลับไม่มีที่มา FC อันนี้แอดมนทการนะคะมาแบ่งปันนะคะ ลับไม่มีที่มา คือ ครั้งที่แล้วนะคะให้มานะคะ987 3ตัวนะคะ FC 987ถ้าเราตัดเล่นก็เข้าค่ะเข้าทั้ง3งวดนี้นะคะให้มาแล้ว ลับไม่มีที่มาเนี่ยให้มาแล้วนะคะแอดมนทการปล่อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะแอดได้นำมาแบ่งปันนะคะ เป็นนะคะตัวที่ได้จะเป็น12แล้วก็118ค่ะ FC 12แล้วก็118นะคะตัวนี้เป็น ลับไม่มีที่มานะคะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางของนะคะพ่อเซียนทุ่งฝน พ่อเซียนทุ่งฝนนะคะแอดเป็นคนไปติดตามพ่อเซียนมานะคะ FC ครั้งแรกนะคะเข้านะคะ58แต่ว่างวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะพ่อให้94ไม่เข้านะคะ FC ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3ที่แอดติดตามนะคะงวดที่3นะคะงวดนี้นะคะพ่อให้มาแล้วนะคะ พ่อให้มาแล้วจะเป็น2ตัวนะคะตัวเด่นจะเป็น6446ค่ะ FC 6446นะคะจับคู่จะมี46 47แล้วก็48ค่ะไปกลับนะคะ FC ค่ะ สำหรับ3ตัวนะคะที่พ่อให้แล้วก็พ่อมั่นใจนะคะ867ค่ะ FC 867นะคะ ตัวกันของพ่อนะคะจะเป็น864นะคะตัวนี้มั่นใจ 80% นะคะ FC ตัว867นี่พ่อมั่นใจนะคะ แล้วก็2ตัวพ่อมั่นใจ64 46นะคะ FC นำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางต่อไปนะคะที่แอดได้ติดตามมานะคะ จะเป็นอาจารย์ภูเขาควายนะคะ อาจารย์ภูเขาควาย ตัวนี้ งวดนี้ท่านให้มา4ตัวนะคะ FC ท่านโทรมาแจ้งกับแอดบุญธรรมนำโชคแล้วนะคะ แล้วก็แอดบุญธรรมนำโชคได้แบ่งปันมากับแอดแล้วนะคะให้มาแบ่งปันกับ FC ก็คือ14 1461นะคะ4ตัวก็คือ1461นะคะ ท่านให้ตัดเล่นนะคะจะเป็น146แล้วก็461นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับอาจารย์ภูเขาควายนะคะ FC ตัดเล่นแล้วก็ ไปกลับด้วยนะคะตัวนี้เพราะว่า แอดเป็นแค่คนที่นำแนวทางมาแบ่งปันนะคะ FC ค่ะสำหรับ ตัวที่เด่นนะคะงวดที่แล้วที่เข้าจะเป็นมาดามสวีเดนค่ะ มาดามสวีเดนแป๊บนึงนะคะขอเก็บของแป๊บนึง ค่ะสวัสดีค่ะ FC คะสำหรับมาดามสวีเดนเนี่ยครั้งที่แล้วนะคะ เข้า77นะคะ FC แล้วก็ รู้สึกว่าช่วงนั้นจะ ข้อมูลนี้จะเด่นมากเลยค่ะ FC ค่ะก็คือของมาดามสวีเดนนะคะ จะมีทั้งตัวชอบตัวฝันนะคะ ทีนี้ ครั้งที่แล้วที่เข้านะคะ77จะเป็นความฝันนะคะค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ มาดามสวีเดนให้มาแล้วนะคะ ให้มาแล้วแอดมนทการนะคะได้นำมาแบ่งปันแล้วเพราะว่า ข้อมูลนี้นะคะมาจาก แอดมนทการนะคะมาดามสวีเดน จะต้องขอบคุณมาดาม สวีเดนด้วยแล้วก็ขอบคุณแอดมนทการด้วยนะคะตัวที่แบ่งปันมานะคะสำหรับ ตัวที่ชอบนะคะ31เป็นตัวที่มาดามตามมานะคะตามมาตัวนี้ฟังให้ดีนะคะ FC 31คือตัวที่มาดามติดตามนะคะแล้วก็5411เป็นตัวที่ชอบนะคะ ค่ะ พอดีเราอยู่ใกล้ถนนนะคะเสียงจะดังนิดนึงค่ะค่ะสำหรับตัวที่มาดามฝันนะคะมาดามฝันแล้วนะคะจะได้เป็น03นะคะแล้วก็24ในความฝันนั้น03ตัวเลขจะมีวงกลมนะคะ FC วงกลมสีแดงนะคะ ในความฝันค่ะ ค่ะสำหรับ3ตัวนะคะมาดามให้มาแล้วนะมาดามสวีเดนให้มาแล้ว454นะคะ FC 454นะคะสำหรับ3ตัวค่ะ ค่ะ แนวทางต่อไปนะคะ FC แนวทางต่อไปจะเป็น ของกุมารกระซิบบอก กุมารกระซิบบอกนี่ความเป็นมาคือนะคะเจ๊ตังคนภูไทยหรือว่าเจ๊ตังพารวยเนี่ย ไปพักที่บ้านของแอดมนทการพารวยนะคะ ทีนี้แกนอนแกฝันว่ามีกุมารมากระซิบข้างหู3ครั้งนะคะ กระซิบข้างหูอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ FC แอดแจ้งแค่นี้นะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะ มากระซิบว่า375 375 375 3 ครั้งค่ะ FC ค่ะ มากระซิบข้างหูเจ๊ตังนะคะ ค่ะ เจ๊ตังก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางต่อไปนะคะ จะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถค่ะ อันนี้ขอบคุณอาจารย์สามารถนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ เป็นเชือก ไม่ใช่ ขอโทษนะคะ FC เป็นกุฏิเฮี้ยนค่ะ แอดพูดผิดนะคะ เป็นกุฏิเฮี้ยนนะคะ ท่านอาจารย์ได้ทำพิธีขอแล้วนะคะ ตัวที่ได้นะคะ ตัวที่อาจารย์แบ่งปันมาจะเป็น 10 นะคะ ตอนแรกแล้วก็แกก็มาฝันว่ามีมากระซิบบอกว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืม7นำเด้อนะคะ FC คือมีกระซิบในความฝันนะคะ แกก็เลยบอกว่ามี 710 1070 นะคะ อันนี้เป็นของกุฏิเฮียน กุฏิเฮียนนี่เข้ามา 3 งวดติดนะคะ FC งวดนี้เป็นงวดที่ 4 แล้วก็ท่านอาจารย์สามารถจะทำพิธีขอแค่ 7 งวดเท่านั้นนะคะ ที่กุฏิเฮียนนี้นะคะ ก็คือรายละเอียดที่แอดแจ้งนะคะ ที่มาที่ไปของกุฏิเฮียนนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางต่อไปนะคะ FC จะเป็นของมาดามเลนะคะ มาดามเลครั้งที่แล้วนะคะมาดามเลเนี่ยฝันว่าปู่มาบอกนี่เป็น 10 นะคะ แต่ว่าตามสูตรของแกน่ะตัวสูตรของแกแกบอกว่า 7 มาแน่นอน 7 มาตัวเดียว แกบอก 7 ยังไงก็มานะคะ ในแนวสูตรของมาดามเลเข้านะคะ FC ครั้งที่แล้วนะคะ ค่ะ ครั้งนี้นะคะ มาดามเลฝันแล้วนะคะ FC ฝันวันพระด้วยนะคะ วันพระใหญ่ที่เราจะเข้าจะออกพรรษานะคะ นั่นแหละค่ะ มาดามเลฝันแล้วนะคะแอดไปติดตามมาแล้ว แล้วก็ได้แบ่งปันแนวทางกับ FC แล้วนะคะ อันนี้แอดนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสำหรับมาดามเลนะคะ ในความฝันที่ฝันวันพระนะคะ ก็คือตัวที่ได้นะคะ FC 65 67 นะคะ แล้วก็ตัวที่สูตรของมาดามทำได้จะเป็น 5 นะคะ 5 มาแกบอกงี้ แกเลยจะจับเข้ามารวมกันเป็น 5 6 7 นะคะ ตัดเล่นก็จะอยู่ใน 65 และ 67 ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่แอดสรุปนะคะ ให้ฟังคร่าวๆนะคะ FC ถ้ายังไงนะคะ รบกวนนะคะ ขอนะคะให้ FC ติดตามนะในคลิปที่ป้าแสงลงนะคะ อีกทีนึงนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างที่นอกจากที่แอดแจ้งไปนะคะแอดแบ่งปันแนวทางน่าจะมีเยอะกว่านั้นนะคะ FC ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ตัวไหนไม่ชอบเราก็ผ่าน ตัวไหนชอบเราก็นำมาพิจารณาดูนะคะ แนวทางมีความเสี่ยงทุกอย่างนะคะ แนวทางก็คือแนวทางค่ะ FC ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็การนำไปเป็นแนวทางนะคะแอดต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับFC ทุกท่านหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ในหลายๆท่านที่เข้ามานะคะ ช่องของป้าแสงพารวยนะคะ จะมีตัวเฟซจะเป็นกัญญาพัฒน์ยุพานิชนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ YouTube มีแค่ป้าแสงพารวยนะคะ แล้วก็ตัวเฟซก็มีป้าแสงพารวยนะคะ เป็นน้องใหม่อยู่ ขอฝากFC ทุกท่านด้วยนะคะ ขอความเมตตาด้วยนะคะสำหรับน้องใหม่อย่างเรานะคะ ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะแอดขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาลงสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็รบกวนขอให้ FC ติดตามทางคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ในช่อง YouTube ของป้าแสงพารวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ